สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกทุกท่านเลยเนาะค่ะเนาะบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศเนาะค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาอยู่ในช่องของป้าต๋อยคนมีเซ้นเนาะค่ะเนาะ มาขอโชคลาภเนาะค่ะ วันนี้เดินทางมากับ ทางช่องน้องน้ำนะคะ เดินทางมาด้วยกันสองท่าน แต่ว่าลมหนาวท่านผู้ชมข่อยลืมเอาเสื้อแขนยาวมา เพราะว่าอยู่บ้านมันก็บ่ค่อยหนาวปานใดออกมากลางทงเนาะท่านผู้ชมลมมันที่นี่ ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะท่านผู้ชมอากาศดีหนาวเย็นพอดีเลย ค่ะ ก็ช่วงว่างหันก็ฮ้อนฮ้อนแล้วก็กลับมาลมหนาวเนาะค่ะ ท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาขอโชคลาภเนาะค่ะเนาะของงวดวันที่ 2 มกราคม พ.ศ. 2569 นี้เนาะค่ะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆกันทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะ สำหรับการมาขอโชคลาภก็ขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆกัน โชคดีเฮงๆรวยๆกันทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะ ก็ สำหรับท่านใดที่เดินทางกลับบ้านเนาะค่ะช่วงปีใหม่กลับมาหาพ่อหาแม่หาลูกหาเต้าเนาะค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ ปลอดภัยกันทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะ ก็ปีใหม่นี้ป้าต๋อยกับน้องน้ำพามาขอโชคลาภ มาอยู่ที่ศาลปู่ตาผ้าขาว ค่ะอย่าลืมด้วยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับป้าต๋อยคนมีเส้นพร้อมกับทีมงานทุกๆท่านเนาะค่ะ ไปเนาะค่ะเดี๋ยวเข้าไปด้านในกัน ไปเตรียมดอกไม้ธูปเทียนกราบไหว้ขอโชคลาภ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับศาลปู่ตาผาขาวไปค่ะ ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม มากับน้องน้ำสองคนกับว่าเป็นอย่างเนาะค่ะ กับศาลหมองนี้ปู่ตาผาขาวนี่กับบ่ห่างจากบ้านป้าต๋อยกับประมาณโลละค่ะท่านผู้ชม ประมาณ1 กิโลเพราะว่าตรงนี้นะคะ ป้าต๋อยเกี่ยวเขาก็ได้มาตากอยู่นี่ล่ะ แก้มลิงเขาเอิ่นแก้มลิงเนาะค่ะ ก็เป็นโน่นบอแก้มลิง นี่บริเวณลานนี่ มาตากเขาอยู่นี่2 ปี3 ปีแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม บริเวณลานตรงนี้นะคะ กว้างค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้บ่ได้ยินเสียงเครื่องสูบน้ำ แถวนี้เพิ่นก็พากันเฮ็ดนาปังเนาะค่ะ วันนี้เงียบ เงียบมาก หื ทางไหน เอาน่ะ แต่ว่ามันมีไฟแจ้งสว่างอยู่ล่ะ ปกติมาสิได้ยินเสียงเพิ่นตั้งเครื่องสูบน้ำเด้ มื้อนี้สงสัยเพิ่นพอน้ำแล้วมั้งหรือว่าเพิ่นเอาน้ำออกก็บ่จักใส่น้องน้ำได้ยินเสียงคนย่างทางใด
แถวนี้ล่ะก็เลยคิดว่าเอามีคนอยู่บ่
คือเงียบๆบ่มีนะ มื้อนี้ลมอยู่ในบ้านบ่ลมกลับมาทงจังไดจังลม
มันก็หนาว
น้องน้ำเพิ่นเตรียมพร้อมเด้อค่ะท่านผู้ชมเบิ่งแหน่ เสื้อกันหนาวมีหมวก พร้อมแขนยาวมีหมวกพร้อม
เพราะว่ามันหนาหนาวเลยนะคะ
นี่เนาะค่ะ
นี่ท่านผู้ชมกับปู่ตาผ้าขาว เนาะค่ะ โอ๊ยเห็นบ่ถืออากาศเย็นกับเป็น ปู่ตาผ้าขาว
ถือกะอากาศเย็นเป็นหวัดซัมมาวินเลย
แต่ว่าดีอยู่เพิ่นมีไฟ
ไฟโซลาร์เซลล์แม่นเนี่ย
เนาะ
หลายดวงอยู่เด้
มีจักดวง
1 2 3 4 5ดวงพุ่นล่ะอยู่ทางห้องน้ำก็มีเฮ้ยห้องน้ำ อุ้ย เอาคือ
แม่
ฮะ
ได้เปิดอยู่บ่
โอ้ยนี่พี่อยู่พี่ บ่ทันได้ไปไสเลย กำลังสิส่องเบิ่งโซลาร์เซลล์ว่านับเบิ่งว่ามันมีจักดวง อุ้ย หางประทัดเก่าปีแวนๆอยู่นั่น
ท่านผู้ชม
โอ้ยสาธุสาธุลูกหลานมาบ่ได้มาลบหลู่เด้อปู่ตาผ้าขาว ลูกหลานมาดี มาขอเพิ่งบุญบารมีนำปู่นี่ล่ะอย่าตื่นอย่าถ่วงเด้อ
สำรวจก่อน
บริเวณรอบๆแต่ว่าข่อยเดี๋ยว มาสำรวจทางนี้ก่อน เพราะว่าปกติมันสิมีอันนั่นนะ โอ้ยมีแตลอดคาบงู เห็นแต่คาบไม่เป็นไรนะคะ เออหางประทัดปลิวแวนๆเฮ้ย โอ้ยงาใหม่กิ่งใหม่ หึ87059มันก็ งวดที่แล้วต้นออก95
แม่น
อ๋อมันเข้าว่ามันมีทั้งเบิดต้นนี่อ่านอวยมาทางนี้ดู
เนาะท่านผู้ชม
มันออก895เนาะ อันนี้87059 5995บ่แน่เด้ท่านผู้ชม
เอา
อีหยังก็เกิดขึ้นได้เนาะค่ะเนาะ
ไปเตรียม
เอาตอนนั้นบ่แม่นมากับหนองน้ำบ่วะ
เป็นหยัง
พ่องูออกมาจากหันเนาะ
โอ้ยไปถามหาเถอะ
โอ้ยไป
เนาะท่านผู้ชม บ่เห็นก็ดีก็แล้วไปจะได้ไปบ่ายปู
ค่ะ
เนาะค่ะไปเตรียมของกับ
ไปค่ะท่านผู้ชม
เด้อท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมทั้งสองช่อง
ค่ะ
เนาะค่ะทั้งช่องน้องน้ำทั้งช่อง ตาต่อยนะคะท่านผู้ชม
สวัสดีปีใหม่เลยล่ะ
บ่ให้ได้ปีไป
ปีเก่า
โอ้ยนั่งลงแล้วคือหาว
ว่าได้เดิกเด้ล่ะ คือสินอนตะเว็นแท้
มันหนาว
อากาศมันเย็นเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวป้าต๋อยขอ จุดธูปจุดเทียนให้บอกกล่าวปู่ก่อน โอ้ยบ่ทันเดิกเนาะปู่เนาะห้องก็หัวค่ำอยู่ ห้องน้ำหาวเหรอ
บ่ได้มาโดนแล้วเด้ บ่ได้มาหาปู่ตาผ้าขาวหลายงวดแล้วเด้ท่านผู้ชม
งวดที่แล้วแม่มาอยู่มาคนเดียวมาเลี้ยงเพิ่น
อ๋อ มายามกลางเว็นน่ะ
แม่นมายามกลางเว็น มาเลี้ยงเพิ่น เลี้ยงคำหมากคำพลู ลม งวดนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมก็สิ ขอเลขธูปกับเขย่าเซียมซีสองอย่างเนาะ 3 4 5 6 7 8 9
เลขธูปนี่ ขอจุดเลยเนาะ
เออจังบ่ได้อยู่
จั่งบ่ได้ท่าโดน
ท่าโดนแม่น
สาธุเด้อปู่ตาผ้าขาวลูกหลานขออนุญาตเสี่ยงเลขธูปเพื่อเป็นแนวทางของงวดวันที่ 2 มกราคม 2569 นี้ ให้ปู่เมตตาให้เลขเข้าสามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อ สาธุ
เฮ้ย เอา
ถาดมาแต่ไส
มาได้จั่งใดถาดท่านผู้ชมไฟก็ล่ม เดี๋ยวป้าต๋อยขอเอาไฟขึ้นก่อน
สติท่านผู้ชม บ่เห็นอิหยังเด้อค่ะ
โอ้ย ได้ยินแต่เสียงขวกๆปู่เอ้ยอย่าตื่นอย่าท้วงลูกหลาน ลูกหลานมาดี บ่ได้มาลบหลู่แต่อย่างใดเด้อปู่เด้อ มาตัวเลขกัน
ออกมาแล้ว
บ่มีตัวเลข
หนูบ่
แต่ว่าก็ลมแหมมันลมก็บ่ มาได้จั่งใดหรือว่าเพิ่นอยากเอามาไว้นี่ ลูกหลานเอาไว้นี่เด้อปู่เด้อ แห่งมาสองคนอย่าตื่นอย่าถ่วงเถอะปู่ แต่ว่ารู้สึกว่าคือจั่งมีคนจ้องมองเฮาอยู่นี่ล่ะ
บอกแล้วว่าได้ยินเสียงคนย่างตั้งแต่มาพุ่นเด้
มันเป็นใบไม้แห้ง
เอ้า ว่างหันที่ว่าอั่นที่คนตุยน้ำอยู่ไสซั้น
เออ นี่อยู่นี่
ผู้ชม
อยู่แถวบ้านป้าต๋อยนี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
เพิ่น
เพิ่นมาใส่มอง
มาใส่มองเพิ่นมายามมองเพิ่นตุย
แม่น เขาก็ไปแจ้งคนหายอยู่บัดทีนี้พี่
พี่เอ๋ยอยู่ข้างหลังนี่บ่แม่นบ่
แม่นข้างหลังนี่
นั่นโอ๊ยข้อยก็คิดว่าพ้อเอ้าก็ต่างคนต่างอยู่บ่รู้จักเพิ่นดอก
แม่น เพิ่นก็ไปอยู่พ่อเพิ่นเฮาก็อยู่พ่อเพิ่นเว้าแล้วบ่รู้จักหน้าค่าตาเพิ่นล่ะ
เราก็อยู่พ้อเพิ่นบ่ เราก็อยู่พ้อเพิ่นเราก็อยู่พ้อเรา
เฮาก็อยู่พ่อเฮา
เราบ่ได้ไปอยู่นำเพิ่น
เออ
<laughs> ไป
เพิ่นมาใส่มองเพิ่น
เนาะบ่แล้วก็
เมื่อคืนนี่
ไปท่านผู้ชมมาบอกกล่าวปู่ตาผ้าขาวนำกันเด้อท่านผู้ชมมื้อนี้ให้แม่เลาบอกกล่าวไปเลย เพราะว่า
สาธุสาธุสาธุเด้อ
บ่รู้ ขนลุกแล้ว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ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 เด้อปู่ตาผ้าขาวผู้ศักดิ์สิทธิ์มื้อนี้ลูกหลานป้าต๋อย พร้อมกับทั้งน้องน้ำกับ FC ลูกหลาน ปู่สุขูสุคนที่กำลังเบิ่งคลิปอยู่ในขณะนี้ มื้อนี้ก็มาขอโชคลาภกับปู่มาขอพรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็มาขอเพิ่งบุญบารมีนำปู่มาขอโชคลาภไปฝากไปตอน FC ทางบ้าน ของงวดวันที่2มกราคมพ.ศ. 2569 นี้ ขอให้ปู่ที่น้องน้ำอธิษฐานจุดเลขธูปก็ขอให้เผยให้เห็น3โตวตรงๆเด้อปู่เอ้ยมื้อนี้มาขอเลขธูปกับเขย่าเซียมซีคันปู่ให้โชคให้ลาภลูกหลานแล้วลูกหลานก็สิกลับบ่รบกวนปู่บ่อยู่โดน ขอเพิ่งบุญบารมีเด้อปู่เด้อของงวดสิมานี่3โตวตรงๆเด็ดๆเลยเด้อปู่จังๆส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่แม่นๆเด้อ3โตวตรงๆสาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
สามตัวตรงๆเลยเด้อปู่เอ้ย10บ้านซาหาบ้านลือ เอาให้แม่นๆซ้ำจับว่างคือปู่ให้ คืองวดนั่น คืองวดที่ผ่านมาล่ะปู่เอ้ย
มัน ก็สิมาขอเลขเซียมซี
แต่ว่ากะตื่นอยู่เด้ท่านผู้ชม ตื่นหยังติ
เลขเซียมซี ขอจาก
เอา มาได้จังใด
อยู่หัน ที่เอาส่องให้ดูตอนแรกท่านผู้ชม มาแต่เหิง
บ่รู้ค่าตะไหวปู่
อุ้ยต้องไปเมืองกล่องเด้อว่ามาแบบใด
ถ้าเบิ่งต้องกลับไปเบิ่งย้อนเบิ่ง
ที่ส่องให้ดูตอนแรกนะคะ8เลขหางประทัด870แล้วก็59ท่านผู้ชม
หรือว่าสิกลับมาอีก
โบมาได้จังใดนี่แม่
5995 ล่มบ่แต่ว่ามันล่มเด้ มันสายสิญจน์ตีงอยู่นะล่ม อาจสิห้อยบ่แน่นตอนที่ป้าต้อยจับมันอาจสิหลุดออกนั่นจังสิ แต่ว่าก็บ่รู้มาได้จังใดเนาะค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวจังไปผูกไว้คือเก่า
เขย่าเซียมซี
เดี๋ยวสิไปผูกไว้คือเก่า เขย่าจักไม้ สามตัวตรงๆคือกันล่ะเนาะ
จะสั่นให้แม่เราเขย่าเซียมซีเนาะค่ะเพราะว่าน้ำเป็นคน จุดเลขถูกแล้วขอเลขถูกปู่แล้ว
สาธุสาธุเด้อปู่ มาขอโชคขอลาภมาขอเพิ่งบุญบารมีเลขเซียมซีหันปู่สิให้โชคให้ลาภอีหลีก็หยิบออกมาโลดตรงๆ แม่นๆสามโต สามโตตรงๆสามไม้เลยเด้อปู่เด้อสาธุ
ไม้ที่หนึ่ง ต้นอีหยังก็
บักโม่ง
อ๋อ
บักโม่งแห้งบักโม่งแห้งเต็มอยู่
มันล่ม มันล่มเนาะ ไม้ที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชมหมายเลข4ค่ะ4
สาธุสาธุเด้อหยิบออกมาเด้อปู่เอ้ย
ออกมาพร้อมกันเลยสองไม้ อันนี้ออกก่อน เอา หมายเลข9แล้วก็หมายเลข4
เอา
494หรือว่า464ท่านผู้ชม
มันก็ตรงกันกับพ.ศ.ตอน 2546
494หรือว่า464นะคะ
เอาตอนแรกออกมา 4
เลขเซียมซี แมน
49โอ4ตัวเดียว
แมน
รอบที่สองมาสองใหม่ออกมาเก่ากับ4อีก
แมนค่ะ494หรือว่า464ตามนั้น
ปูเพิ่นให้แล้วเนาะค่ะ
เนาะ
สาธุ เดี๋ยวสิเอาอันนี้ไปผูกไว้ก่อน หรือว่าสิมาตัวเก่าบ่ฮะ
แต่กี้มาจำได้ผูกนี้เนาะบัดนี้นี่
แม่น
เอาไปไว้หันดูบ่
ผูกไว้ทางใดล่ะ
ผูกไว้ซะ
ผูกไว้ไสก็ได้เนาะสายสิญจน์นี่ล่ะ คันสิให้โชคให้ลาภอีหลีคันให้เข้าอีหลีก็ บ่ว่าเลขธูปเลขเซียมซีเด้อปู่เด้อนี่
เลขธูปใหม่ได้สองตัวแล้วเด้อแม่
ผูกไว้ แต่ว่าเลขถ้า46มันก็ตรงกับเลขพ.ศ.ท่านผู้ชม ตรงกับเลขพ.ศ. 2546สร้างเมื่อ10มกราคม2546มันตรงกับเลขที่เขย่าเซียมซีเลย เฮ้ย โอ้ยงาใหม่ นั่นลมเห็นบ่ หางประทัดปลิวแว่นๆลมแห้ง
ไป เดี๋ยวเอากล่องเนาะค่ะมาส่องเบิ่งเลขธูปนำกันเพราะว่าตอนนี้ไหม้แล้วสองตัวนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ไปค่ะ ค่ะไปค่ะค่ะไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
ไปค่ะ ไปท่านผู้ชม
เดี๋ยวไปดูเลขธูปเลยนะคะ ไปเบิ่งเลขธูปนำกันเลยกับศาลปู่ตาผ้าขาวมาขอจุดเลขธูปกับเขย่าเซียมซี สาธุเด้อปู่เปิดโชคเปิดดวงให้ FC ทางบ้านส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้เพิ่นได้ โชคหมานเฮงๆปังๆเด้อปู่เอ้ย
เลขธูปนะคะท่านผู้ชม
ปู่ตาผ้าขาวนะคะ
นี่ตัวสุดท้ายใหม่กำลังเบิด639อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อีหยัง อีหยังแม่
เอา แม่หยังก็ตกมาใส่ นี่ข่อย ตกมาใส่ขากล้องข่อย โอ้ยท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูป
639
หืม เอา กำลังสิเบิ่งเลขธูป กำลังสิเบิ่งเลขธูปท่านผู้ชม ไปเบิ่งเลขธูปเนาะ
639ตามนั้นเลย639นะคะท่านผู้ชม ของงวดวันที่2มกราคม2569ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อท่านผู้ชมเด้อเลขเก้าด้วยนะ
เก่าแท้ตัว กำลังสิใหม่ใกล้สิหมดเอาชัวร์ๆเลย
639
อ่ะปังๆเด้อ639เลขคืองามแท้639ท่านผู้ชม โชคดีเฮงๆปังๆกันทุกท่านเด้อปีใหม่นี่ ให้โชคให้หมานกันสู่สุขคน เนาะค่ะ มาขอโชคลาภกับศาลปู่ตาผ้าขาวนะคะ แต่ว่ากับป้าต้อยเลียวเห็นเขา อ๋อ งานหน่วยบักโมง หน่วยบักโมงแท้ท่านผู้ชมนี่ มีชาวบ้านเนาะค่ะแล้วเขาแล้วน้ำ ฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วเขาแล้วน้ำเพิ่นก็ได้นำเขามาถวายปู่เนาะค่ะอันนี้เพิ่นก็ เฮ็ดเป็นเกวียนบ่สี่เกวียนเนาะค่ะท่านผู้ชม สี่เกวียนมาถวายกับ
นะคะท่านผู้ชม
ศาลปู่ตาผ้าขาวเฮ้ยมีหยังอุ้ย
ประตู
เอา เพิ่นแม่นเพิ่นอยากให้เฮากลับบ่
ปิดเอง
อุ้ยท่านผู้ชม เอา กลับก็กลับเด้อบัดทีนี้
นี่นะคะท่านผู้ชม สร้างเมื่อ 10 คม 2546 เนาะ
นี่ เลข46ตรงกับ
ปู่ตาบะขาว
2546นะคะ ไปค่ะท่านผู้ชม เมื่อกี้ประตูกับปิดเองเดี๋ยวเขาสิกู้สาดได้บัดน้องน้ำเบิ่งแม่สิกู้สาด เก็บสาดเก็บเสื้อก่อน
ประตูปิดเอง
ประตูกับปิดเองหรือว่าล่ม
ว่า
หรือว่าล่ม
หมายความว่าล่ม
หมายความว่าล่ม เอาก็ว่าล่มแล้วเนาะเดี๋ยว กูสาดก่อน เดี๋ยวเด้อท่านผู้ชมเอากูสาดเก็บสาดก่อน ดับเทียนดับธูปเฮ้ย เฮ้ยท่านผู้ชมงาไม้ ตกลงมา นี่ด้านนอกก็มีเขาเนาะค่ะ ด้านนอกก็มีข้าวนะคะ เพิ่นนำเขามาถวายปู่ เป็นเขาปีเขาเดือนเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าป้าต้อยเห็นอยู่เทิงหลังคาปู่หม่องหันเป็น ขาบงู
ดีกว่านะคะท่านผู้ชมเนาะ เป็น ขนลุกตั้งแต่เว้าเรื่องอันที่เพิ่นจมน้ำแล้วท่านผู้ชม
ค่ะ แม่นบ้าน
นี่
ใกล้ๆป้าต้อยเพิ่นจมน้ำเนาะค่ะท่านผู้ชม
ตามนี้เนาะค่ะเลขเซียมซีก็ได้เมืองแล้ว
นี่ก็อยู่บ่ไกลจากหม่องป้าต้อยขอโชคลาภกับปู่ตาผ้าขาว
เลขเซียมซีได้ 494เลขธูปได้ 639
ค่ะก็สิประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม
เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ก็
มาขอโชคลาภกับศาลปู่ตาผ้าขาว
ตามนั้นน้องน้ำก็สิได้ลาปู่กับลา FC ทุกๆท่านเนาะค่ะ
ปู่เพิ่นให้แล้วบ่ว่าสิเป็นเลขธูปเลขเซียมซี
ไปก่อนไว้พ้อกันใหม่
ก็อย่าลืมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับทางช่องป้าต๋อยคนมีเซ้นส์พร้อมกับทีมงานทุกๆ ท่านเนาะค่ะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่ก็ขอให้โชคดี เฮงๆ ปังๆ กันทุกๆ ท่าน ป้าต๋อยกับน้องน้ำมาขอโชคลาภก็มาหาเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะ สำหรับมื้อนี้วันนี้ก็ขอให้โชคดีกันทุกๆ ท่านเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ